Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับ Teacher Fai นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องเกี่ยวกับ shapes นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกทั้งหมด 4 ข้อนะคะเขียนนักเรียนก็เขียนหัวข้อแบบนี้นะคะในสมุดเลยค่ะ Circle the shapes and write the words นะคะ Circle ก็คือวงกลมนะคะ วงกลมรูปร่างรูปทรงที่ครูฝ้ายวงกลมให้แล้ว และเขียนคำศัพท์ว่ามันคือรูปทรงอะไร อย่างเช่นข้อ 1 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม square square ครูฝ้าย circle อะไรคะ วงกลม circle นะคะ ก็คือ แล้วก็ตามด้วย square เพราะฉะนั้นรูปที่แตกต่างที่สุดคือ circle นักเรียนก็เขียนเท่ากับ และก็ตามด้วยคำว่า circle circle ข้อ 2 ค่ะ จะมีรูปอะไรคะ circle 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 and star star แปลว่าดวงดาวออกเสียงค่ะ star star ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ มีรูป star square star star รูปที่แตกต่างที่สุดที่ครูฝ้ายวงกลมก็คือ square นักเรียนออกเสียงค่ะ square square ข้อ 4 ค่ะ triangle triangle square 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 เพราะฉะนั้นรูปที่แตกต่างครูฝ้ายวงกลมรูปอะไรคะ triangle ออกเสียงค่ะ triangle triangle อ่ะเดี๋ยวเรามาออกเสียงอีกรอบนะคะ circle circle 2 ค่ะ star star 3 ค่ะ square square และข้อสุดท้ายค่ะ triangle triangle อ่ะให้นักเรียนนะคะ เขียนสีตามครูฝ้ายเลยนะคะ 4 ข้อนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.